สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ Safe Zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนกับอากาศที่ร้อนๆด้วยนะคะ วันนี้ตาไม่มีหัวข้อนะคะ มาให้ไพ่บอกกันดีกว่าว่า ทุกคน จะได้รับเรื่องอะไรหรือว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะ ก่อสร้าง แฟนใหม่ จริงใจเสมอ ความหวัง ขอดูแปดใบนะคะ ประณีต เสริมสวย บอกความในใจ คู่ครอง ทำไมพลังงานของคนที่เข้ามาดูเนี่ย ใต้สำรับคือดีใจนะคะ เหมือนกับคนที่เพิ่งจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ก็ได้ หรือบางคนที่อาจจะรอคอยความสัมพันธ์หรือคู่ครองที่ดีให้เข้ามา ณ เวลานี้อยู่ในกระบวนการของการที่ เยียวยาตัวเองก็ได้ค่ะ อืม ให้ฟื้นจากรักเก่าที่ไม่โอเคก็ได้นะ เหมือนกับ พยายามที่จะสร้างความหวังใหม่ นะคะ ให้กับตัวเองด้วยการที่คิดดีพูดดี self talk ด้วยอะค่ะ รวมถึงเป็นคนที่ดีอยู่แล้ว เป็นคนที่รู้สึกว่าคนดีแบบฉันก็ต้องสมควรที่ได้รับ หรือว่าได้เจอคนที่ดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้เลยหันกลับมาโฟกัสในเรื่องของการทำงานโปรเจกต์ใหม่ๆ การดูแลตัวเอง นะคะ การที่อาจจะกล้าบอกความในใจกับใครสักคนหนึ่งไปแล้วก็แต่งงานกัน อันนี้คืออาจจะเป็นสิ่งที่คิดอะค่ะว่ามันอาจจะมีทางที่จะเป็นแบบนี้ชีวิตที่แบบ เราจะมีคนที่จับมือเราแล้วก็เคียงข้างไปด้วยกัน คุณใช้ชีวิตตอนเนี้ยค่อนข้างที่จะมีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทุกอย่างอะดูสดชื่นเนาะ ดูสดใส แล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องพลังงานเนาะ คุณอาจจะเป็นพลังงานที่ยกระดับ ขึ้นมาจากความเจ็บปวดแล้วอะค่ะ ตอนเนี้ย มีความละเอียดอ่อนในเรื่องของพลังงานมากๆ เข้าใจลึกซึ้งในบางเรื่องแล้วก็ มีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองละ รวมถึงรักตัวเองได้แล้วนะคะ ชีวิตที่ยังมีความหวังอยู่เสมอ ชีวิตที่จะมีคนที่จริงใจ รอคอยให้คุณไปเจออยู่แน่นอน คุณเชื่อมั่นมากๆ เชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในตัวเองมากๆเลยนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ อืม ใช้ชีวิตแบบดีใจทุกขณะ ใช้ชีวิตแบบโชคดีทุกขณะเลยนะ แล้วเรามาดูกันซิ ตาจะได้ตั้งหัวข้อ ว่าอะไรคะ ที่ไพ่อยากจะเล่าเรื่องอะไร อยากจะบอกว่าอะไรคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ ข่าวดี สิบดาบ อืม เก้าถ้วย The Moon The Tower ตาขอขยาย The Moon ค่ะ The Tower คืออะไร อืม โอเค สำหรับบางคนที่โดนกระแทกมา เรื่องความรักนะ นะคะ ไพ่เน้นย้ำว่า คุณกำลังถูกปลดปล่อยจากสิ่งนี้ ความเจ็บปวด การโดนบีบ สมมุตินะคะ ตายกตัวอย่างนะ ถ้าคุณเคยมีคนรักเนาะ ที่แบบอารมณ์เหมือนประมาณว่า จะแต่งงานละ ใกล้แต่งงานละ อยู่ๆ คุณไปรู้ความลับอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่น ว่าเขาเจ้าชู้นะ ตายกตัวอย่างเท่านั้นนะคะ อย่าเพิ่งหัวร้อนกับน้องตานะ แล้วคุณก็ ไปพบเจอมาว่า เฮ้ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ แล้วเรื่องเนี้ย ทำให้คุณเสียใจมาก ทำให้คุณแบบ โทษตัวเองหนักมากอะ แล้วกลัวมากๆ แล้วเป็นกังวลมากๆค่ะว่า คุณจะ ไปเจอคนแบบนี้ในอนาคตอีก อืม พี่ไพ่บอกว่า คุณจะต้องปลดปล่อยตัวเองจากคำพูดหรือความคิดนั้นก่อน เอาชนะตัวเองให้ได้ด้วยหนึ่งดาบ นะคะ คุณเคยมีความมั่นใจมาแบบไหนก่อนหน้านี้ คุณเรียกความมั่นใจแบบนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณเคยมีรักที่ไม่โอเคนะ อันนี้น้องแต่ยกตัวอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะ ให้คุณหวนคืนกลับ มาสู่ ความเด็ดเดี่ยว ความกล้าหาญ ความชัดเจน ความแน่วแน่ ความมั่นใจ แล้วตัดมันให้ได้ แต่ตาจะบอกว่าเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่มันเจ็บปวดมากๆอ่ะ มันใช้เวลาค่ะ เวลาเยียวยาได้ทุกสิ่งแต่นานหรือสั้นแล้วแต่คน อืม ตารู้สึกว่า เรื่องที่ทำให้ชีวิตของคุณ กังวล กลัว เจ็บปวด สั่นคลอน กระทันหัน ไม่ทันตั้งตัวเนี่ย เรื่องที่ไม่ดีนะ มันกำลังจะจบ นะคะ มันจบแน่นอน <laughs> ไม่กำลังจะจบด้วย มันจบแน่นอน และ ได้รับข่าวดีบางอย่าง ได้รักตัวเอง ลองมองให้เห็นก่อนนะคะว่าที่เราเจ็บปวดจากตรงเนี้ย เจ็บเจียนตายเลยนะ กับครอบครัว กับคนรัก จริงๆมันได้ทุกเรื่องเลยอะนะคะ ไม่ว่าจะจากธุรกิจเนาะ เออ ถ้าไม่ใช่ความรักก็ธุรกิจ ไปรู้อะไรมา กลัวเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วดึงดูดมา ทำให้เกิดปัญหาในบางเรื่อง นะคะ หรือลองมองให้ออกว่า จักรวาลอยากให้คุณ มองเห็น สิ่งที่ดีในเรื่องนั้นอย่างไร ค่ะ แล้วคุณจะเจ็บน้อยลง แล้วคุณก็ตั้งปณิธานใหม่ว่า ฉันเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้ ฉันเปลี่ยน mindset ได้ เป็นคนที่คิดบวกได้ในบางเรื่อง เป็นคนที่เห็นประโยชน์ในปัญหาหรือ ความท้าทายนั้นได้ คุณจะมีความสุข ปล่อยวางความกังวลได้ แล้วก็เรื่องที่ทำให้คุณสั่นคลอน คุณจะเอาดาบ ไปตัดความรู้สึกเหล่านั้นได้แน่นอนค่ะ คุณกำลังถูกปลดปล่อยจากสิ่งนี้แล้ว ความกลัว เรื่องที่สั่นคลอนเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจความรักในชีวิตคุณ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีข่าวสารบางอย่าง กำลังเดินทางมาหาคุณแล้ว เป็นเรื่องที่ควรจบและมีเรื่องที่เริ่มต้นใหม่ด้วยความสุขด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นความกลัวคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นเอง แล้วขยายมันให้ลึกลงไปเรื่อยๆ ทำให้มันกลายเป็นการกระทำของเรา สังเกตดูก็ได้ค่ะว่าเวลาที่คุณ เจอกับบางเรื่องที่คุณควบคุมสติหรือว่าอารมณ์ไม่ได้อะค่ะ คุณจะคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นตลอดเวลา เพราะมันมีผลกระทบต่อชีวิตของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ การที่เราจะมีความแข็งแกร่งหรือว่าโลกตรงเนี้ย โลกที่เราอยู่ตรงเนี้ย ไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยอะ แสดงว่าเราต้องพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณให้แข็งแกร่งขึ้นในทุกๆวันใช่ไหมคะ อืม มีเรื่องอะไรอีกคะ เห็นไหม เด็กดาบ ความมั่นใจกลับมาแน่นอน ชัดเจนไหมใช่ Justice ค่ะ โห สุดยอด The High Priestess ค่ะ เจ็ดถ้วย Temperance เรียกคืนความมั่นใจ ได้ตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งบางสิ่งบางอย่างแน่วแน่ด้วย เอกสารเกี่ยวกับกฎหมายหรือเปล่า การที่จบสิ้นจากบางสิ่งบางอย่าง คนใกล้ตัวนะคะ หรือบางเรื่องให้มันจบสักทีหนึ่ง แล้วอาจจะมีความอ่อนไหวบ้างนะ อืม อาจจะมีอารมณ์ที่อ่อนไหวบ้างเมื่อเรื่องนี้ได้รับการปลดปล่อยนะคะ แต่ความอ่อนไหวนั้นน่ะ มันทำให้คุณได้คืบหน้าเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง ทำให้คุณได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งที่ ฉันได้ชีวิตใหม่แล้วเว้ย สมมุตินะ ถ้าคุณจะต้องเลิก หรือต้องไปจากใครสักคนหนึ่งอะนะคะ สิ่งที่ตาจะบอกได้ก็คือว่า แสดงว่าเราอะหมดหน้าที่กับคนคนนั้นแล้ว เหมือนที่แบบหลายๆคนที่ปรึกษาน้องตา แล้วก็รู้สึกว่ามีความกดดันจากที่ทำงานจังเลย มีความรู้สึกไม่โอเคนะคะ เกี่ยวกับคนรัก เกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับครอบครัวอะไรแบบนี้ มันเกิดอะไรขึ้น ทั้งๆที่แต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้รู้สึกแบบนี้ ก็ไม่เคยเจอกับเรื่องแบบนี้เลย ตาจะบอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องวิเคราะห์กับตัวเอง ตารู้สึกว่ามันถึงเวลาที่คุณจะต้องเดินออกจากบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่ที่ของคุณ สิ่งที่คุณปรารถนาในใจลึกๆและพูดกับตัวเองอยู่ตลอดอะ จักรวาลตอบรับคุณอยู่เสมอถูกไหมคะ เขาอาจจะส่งอะไรมาให้คุณถูกบีบ เรื่องที่ไม่ดี แต่คุณอาจจะยังไม่นึกถึงมันว่า อ๋อ มันคือสิ่งที่จักรวาลอยากให้ฉันรู้ รับรู้ว่าควรไปจากตรงนี้ได้แล้วนะ ควรจะจบจากบางสิ่ง แล้วก็กล้าที่จะออกมาจากเซฟโซนบางอย่างได้แล้วนะ อันเนี้ยคือเรื่องที่เราจะต้องศึกษาแล้วก็รับสัญญาณจากจักรวาลนั่นเองนะคะ ตารู้สึกว่าความฝันบางอย่างที่คุณเคยกลัวมาก่อนว่าจะทำมันได้ไม่สำเร็จอ่ะ มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หนึ่งก็คือว่า ความสุขของคุณเนี่ย มันจะสามารถมีความสุขในแต่ละวันได้มากขึ้น สร้าง balance ในอารมณ์ของตัวเองนะคะ การแลกเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง การถ่ายเทของพลังงานนะคะ ความคิดลบ ความคิดบวก การเข้าใจตัวเองในบางเรื่อง การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ฝันว่าจะโยกย้ายตัวเองไปที่ไหน แล้วยังไม่ได้ไป คุณอาจจะทำได้ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็หนึ่งก็คือเป็นคนที่ใจดีอยู่แล้วแหละ สอง คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะ งาน เงิน ที่พัก ที่อยู่อาศัย เป็นไปได้ค่ะ แล้วอารมณ์ดีขึ้นมากๆ ความอ่อนไหวจะเปลี่ยนแปลงเป็นความชัดเจนในชีวิต และไปโฟกัสที่ ฉันจะไปซื้ออะไรดี ฉันช็อปตะกร้าทิปไว้ก่อน หรืออะไรแบบนี้ค่ะ ทำบางเรื่องในชีวิตอะค่ะทุกคน ให้สนุกให้ได้ในทุกๆวันนะ แล้วจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณเสมอเลย มีเรื่องอะไรอีกคะ ถูกปลดปล่อยให้เปลี่ยนแปลงโยกย้าย เจ็ดไม้เท้าค่ะ สามเหรียญ ว้าว The World หกเหรียญ สองถ้วย อืม แต่ก่อนคุณอาจจะต่อสู้มาด้วยเพียงลำพังถูกไหมคะ ด้วยลำแข้งด้วยความคิดของตัวเอง จนกลายเป็นคนที่เนี่ย อยู่ข้างบนแล้วอะ อยู่เหนือกับคนที่อยู่ข้างล่าง อยู่เหนือมากกว่าพลังงานของคนทั่วไป เข้าใจบางสิ่งบางอย่าง เข้าใจคนเห็นต่างได้ แต่คุณไม่ได้ต่อสู้ด้วยตัวของคุณคนเดียวนะคะ ต่อไปนี้นะ ตารู้สึกว่าคุณจะเจออาจารย์ที่ดี คุณจะเจอเพื่อนๆที่ดี มาช่วยปลดล็อกบางสิ่งบางอย่าง การเรียนรู้ภาษาที่คุณอยากจะไปเรียน การเพิ่มความก้าวหน้าให้ชีวิต โดยการที่อยากจะไปสมัครงานที่ใหม่ อยากจะทำงานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศ เพราะว่าเขาบอกว่าได้เงินเยอะ อะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ คุณจะทำความฝันบางสิ่งบางอย่างที่เป็นโลกของคุณนะ เนี่ย ให้มันเกิดขึ้นจริง ก็คือสำหรับบางคนที่บอกว่าเอออยากจะไปศึกษาเรียนรู้ต่อที่ต่างประเทศแต่ขอเรียนภาษาก่อนนะคะ คุณจะได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการที่ช่วยเหลือตัวเองก่อน ช่วยทำให้โลกข้างในนี้ของคุณมันเติมเต็มได้ก่อน คุณถึงจะได้ไปช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะ อืม คุณกำลังจะได้รับการช่วยเหลือเรื่องคู่ก็ได้นะคะ จะได้พบเจอกับคู่ถ้าเคย เจอคนที่ไม่โอเคมาเนาะแล้วรอคอยเรื่องคู่อยู่อะค่ะ ตาก็รู้สึกว่าเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ย การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไม่จำเป็นต้องไปถาวรก็ได้ค่ะ เป็นแบบชั่วคราวก็ได้นะ คุณจะอาจจะได้ไปเจอคู่ของคุณก็ได้ แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ต้องการคู่เลยค่ะ แสดงว่ามิตรภาพที่ดีกำลังจะมาเยือนคุณแล้วแน่นอนนะคะ อืม มีเรื่องอะไรอีก The Hierophant เด็กถือเหรียญ สี่ถ้วย สี่ดาบ สามถ้วย สามไม้เท้า อะไรกันเนี่ย ใต้สำรับคือ The Wheel of Fortune ค่ะ อืม วางใจมากๆ แล้วก็สี่เหรียญ สี่ สี่ถ้วย สี่ดาบ สามถ้วย สามไม้เท้า สุดยอดเลย สี่สี่สามสาม อืม คุณกำลังจะได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเงิน เกี่ยวกับการหาเงิน หรือคุณกำลังจะได้รับเงินก้อนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เปรียบเสมือนคุณครูเลยก็ได้ ที่แบบเป็นคนที่ให้ความรู้กับคนอื่นๆอยู่เสมอเลยอะ เป็นเหมือนที่พักพิงใจให้กับคนอื่น เป็นฮีลลิ่งคนอื่นก็ได้ค่ะ แต่คุณรู้สึกว่าตัวเองยังดีไม่พอนะ คุณรู้สึกว่าฉันควรทำได้ดีกว่านี้ ตาจะบอกว่าโฟกัสให้ถูกตรงที่ว่าคุณทำแล้วคุณรู้สึกมีความสุขกับมันหรือเปล่า คุณทำแล้วแล้วคุณรู้สึกว่าคนอื่นได้ประโยชน์จากมันไหม อันนี้คือสิ่งที่คุณควรโฟกัสว่าสิ่งที่คุณทำอะค่ะ มันตอบโจทย์กับคนอื่นยังไง คนอื่นได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นยังไงนะคะ คุณทำได้ดีมากแล้ว ทั้งๆที่อีกหลายๆล้านคนเนี่ยยังไม่เคยคิดที่จะทำแบบคุณเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณกลัวเนาะ เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มที่จะคิดลบเนี่ย คุณสามารถหยุดมันได้ทัน แต่ถ้าคุณไม่หยุดมัน เราเริ่มให้มันก่อตัวมากขึ้นเรื่อยๆ มันจะทับถมแล้วเกิดขึ้นจริงในชีวิตคุณ มีใครกลัวเงินหล่นทับบ้างไหมคะ มีใครกลัวได้เงินบ้างไหม เออ เพราะว่าสิ่งที่มันมีผลกับเรานะคะ ส่วนใหญ่คนอื่นก็จะบอกว่าเรื่องเงินไม่จำเป็นถูกไหม แต่จริงๆเราเรื่องการเงินนะคะ เราต้องกินต้องใช้ในโลกนี้ถูกไหม เราก็ต้องมีเงินด้วย แต่เราก็ต้องเอาความสามารถของเราอะค่ะ ไปสร้างประโยชน์สร้างคุณค่าให้กับคนอื่นได้ด้วย เราจะฝึกปัจจุบันซ้ำๆ ฝึกการอยู่กับปัจจุบันซ้ำๆ เพื่อที่อนาคตของเราจะอุดมสมบูรณ์มากที่สุด เพื่อที่ เราจะได้ มีอนาคตที่สดใส มีอนาคตที่ดี เพราะคุณคือคนที่สร้างทุกอย่างได้จากจิตใต้สำนึกของคุณนั่นเองนะคะ ตารู้สึกว่าพอลาที่กงล้อหมุนใหม่เนาะ อืม มันกำลังจะจบสิ้นบางอย่างและเริ่มต้นใหม่บางอย่างนะคะ เกี่ยวกับชีวิตที่ไปข้างหน้าของคุณ เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่รอคอยโชคเนาะ รอคอยลาภหรือโอกาสที่ดีในชีวิตเนี่ย อยู่ในช่วงที่นาฬิกาชีวิตเปลี่ยนแล้ว อยู่ในช่วงที่หมุนใหม่แล้วนะจ๊ะ กอบโกยความสุขให้ได้ในแต่ละวันนะคะ แล้วคุณจะไปโลดมองไปข้างหน้า จะร่วมหุ้นอะไรก็สำเร็จ จะพบเจอกับเพื่อนๆที่ดี สิ่งที่ดีกำลังเข้ามาหาคุณ ใครที่รู้สึกยังปล่อยวางบางเรื่องไม่ได้ ยังเซ็งอยู่กับบางเรื่องค่ะ ให้คุณพยายามปล่อยวางมันลง แล้วก็ไปอยู่กับเพื่อนบ้าง ไปอยู่กับธุรกิจบ้าง ไปดูซีรีส์บ้าง ไปทำอะไรที่ ดูแบบไม่ต้องจริงจังบ้าง ไม่ต้องคิดเยอะอะค่ะทุกคน เออ ทำอะไรแบบไม่ต้องคิดเยอะนะ แล้วคุณจะพบเจอว่า เฮ้ย ความสุขมันอยู่ใกล้แค่เอื้อมเองว่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะว่าคุณน่ะตื่นรู้แล้วใช่ไหม ถ้าคุณตื่นรู้แล้วเนี่ย ตื่นรู้ในตนนะคะ แล้วคุณจะกลายเป็นผู้สร้างไงที่ตาบอก ครีเอเตอร์ เนาะ หลังจากนั้นจะกลายเป็นคนที่คุมสถานการณ์ ของโลกภายนอกได้ด้วยนะ เออ มันเหนือขนาดนั้นน่ะ แต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นมันคือแบบ การสร้างความเชื่ออย่างหนักหน่วง การแบบทำทุกอย่างกับตัวเองแบบ การปฏิบัติกับตัวเอง การมีวินัยกับตัวเองแบบขั้นสุดทุกคน เพราะฉะนั้นตารู้สึกว่า คนที่มาดูแรนดอมนี้น่ะ คุณกำลังถูกปลดปล่อยจากความกลัว ปลดปล่อยจาก toxic บางอย่าง ปลดปล่อยจาก ความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งบางอย่าง รู้สึกไม่โอเคบางอย่าง การที่เคยผิดหวังมาอยากไปต่างประเทศแต่ไม่ได้ไปสักทีจะได้ไปหรือเปล่า ไปได้ แต่อย่าเพิ่งไปผิดหวัง แต่ยกตัวอย่างเรื่องนี้นะคะ คนเกาหลีเนาะ อย่าเพิ่งมีใครต่อต้านน้องตา คือตาชอบเกาหลีตรงที่ว่าไม่ได้แบบเออชอบการทำงานประเทศเขาหรืออะไร แต่ว่าตาชอบความมีวินัยขั้นสุดของ คนที่ไปเดบิวต์อะค่ะ ส่วนใหญ่คนเกาหลีเขาจะไปเดบิวต์เป็น เคป๊อป กันใช่ไหม แล้วแบบหลายๆคนเด็กๆหลายๆคนน่ะ ไปกว่าจะไปเป็นเด็ก train ได้กว่าจะได้เดบิวต์อะค่ะ เขาจะต้องไปสมัครเป็น trainee ก่อนนะ เขาต้องไปคัดเลือกก่อนอะ แล้วมีอยู่คนนึงตาจำไม่ได้แล้วนะว่าใครประมาณร้อยกว่ารอบอะทุกคน เขามีบัตรไอ้ตัวเนี้ยที่ไปคัดเลือกอะเออว่าจะได้เดบิวต์หรือจะได้เข้าไปฝึกซ้อมไหมอะนะคะ เป็นร้อยรอบอะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้ามันง่ายมันก็ไม่ใช่กฎแรงดึงดูดเหมือนกันค่ะ กว่าคุณจะ success เป็นคนนี้ได้ เป็นคนที่ถูกปลดปล่อยได้ ตารู้สึกว่าคุณทำงานกับตัวเองมาอย่างหนักหน่วงเลยนะ ในเรื่องของความคิด ในเรื่องของกรอบประเพณีเดิมๆ ในเรื่องของ mindset บางอย่าง การโดนเขย่า การโดนบีบ โดนแรงกดดันแบบมหาศาลจากบางเรื่องมา เพราะฉะนั้นคุณโคตรเก่ง นี่คือสิ่งที่ตาอยากจะบอกทุกคนให้พูดกับตัวเองไปเลยว่า ฉันนี่แม่งโคตรเก่ง ฉันนี่มัน genius ที่สุดเลย นี่คือคุณนะคะ โชคชะตาเปลี่ยนแล้วนะจ๊ะ ใครต้องการมรดก มรดกทางปัญญา มรดกจริงๆ อยากจะไปทำอสังหาริมทรัพย์ อยากจะไปซื้อที่ดินไปปลูกรีสอร์ทหรืออะไรแบบเนี้ย มีสิทธิ์มากๆ อะไรยังไม่ลงตัว สู้ต่อไป พี่ไพ่บอก สู้ต่อไป เชื่อต่อไป ศรัทธาในตัวเองให้มาก เพราะคุณคือจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณที่สุดแล้วค่ะ นี่คือเรื่องราวสุดยอดของคนที่มาดูแรนดอมนี้นะคะ คุณกำลังถูกปลดปล่อยจากสิ่งเหล่านี้นั่นแหละ ความกลัวบางอย่างแน่นอน ความรัก toxic ด้วย ไม่ว่าจะเป็นความรักแบบไหนนะคะ อืม แล้วไพ่พันตาอยากบอกคุณว่าอะไรคะ ชีวิตต่อไปของคุณจะเป็นแบบไหนคะ ความทรงจำ ชีวิตที่โอเค กลยุทธ์ ภาคภูมิใจ โอ้โห ดีจังเลยอะ หาเวลา ทำบุญ ไพ่โคตรต่อเนื่องเลยทุกคน ขอ ขออนุญาตพูดให้เพราะน้องตาขำ ริเริ่ม ข่าวดีจ้า ใต้สำรับคือพักผ่อนค่ะ อืม ใครที่ สร้างความทรงจำใหม่ๆเนาะ หมายถึงว่าเคยมีกรอบความคิดเดิมๆในบางเรื่องแบบไหนอะ ตารู้สึกว่าคุณกำลังสร้างความทรงจำแบบใหม่ๆ ก็คือว่าความเชื่อแบบใหม่ๆของคุณนะคะ แบบชีวิตฉันโอเคมากๆ ต่อไปนี้ฉันวางแผนกลยุทธ์ คุณจะแบบ มีความรอบคอบเกิดขึ้นมา มีการวางแผนเกี่ยวกับชีวิตมากขึ้น ทั้งๆที่คุณอาจจะแบบก่อนหน้านี้ ไม่เป็นคนที่แบบเคยวางแผนชีวิตเลย แต่แบบจะ มาตั้งเป้าอะค่ะว่า ถ้าฉันจะไปให้ถึงตรงเนี้ย สมมติเป็นพีระมิดใช่ไหม เป็น mind map ของคุณน่ะ คุณจะต้องผ่านเรื่องอะไรบ้าง มีการวางแผนแบบนี้เกิดขึ้น แล้วชีวิตของคุณนะ ต่อไปเนี้ยโคตรทรงคุณค่าเลยค่ะ จะมีความภาคภูมิใจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น แต่ไม่ใช่หมายถึงอีโก้อัตตาเนาะ เป็นความที่ เริ่มมาจากการรักตัวเองอะ การขอบคุณตัวเองมันสำคัญมากนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าหาเวลาไปทำบุญ ใครที่ยังไม่ได้แบบมีเวลาไปทำบุญจัดตารางงานตัวเองไปทำบุญด้วยนะคะ หรือหาเวลาไป อยู่กับ ความสงบนั่นแหละ ตารู้สึกแบบนั้น อยากจะริเริ่มทำอะไร มีแบบโปรเจกต์หรือไอเดียใหม่ๆอ่ะ ริเริ่มได้เลย เวลาที่คุณชัดเจนนะ ตาบอกให้ เวลาที่เราชัดเจนจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างค่ะ คุณจะถูกทดสอบ ว่าคุณจะ เอาจริงใช่ไหม จะไปแน่ใช่ไหม จะมีแต่ปัญหาเกิดขึ้นเลย เช่นเวลาถ้าจะไลฟ์สด อาจจะ กล้องไม่ดี อันนั้นไม่เสถียร อันนั้นไม่เสถียรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือบททดสอบที่จักรวาลอยากให้คุณรู้ไว้ว่า คุณยังยืนยันจะไปต่อไหม คุณยังยืนยันจะทำสิ่งนี้เพื่อคนอื่นต่อหรือเปล่า นี่คือเรื่องราวแบบนั้นน่ะนะคะ ตารู้สึกว่าคุณกำลังได้รับการเซอร์ไพรส์ การตอบรับบางอย่างจากจักรวาลเนาะ เพราะคุณกำลังถูกปลดปล่อยจากสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นแล้วอะค่ะ แล้วก็จะมีความรู้สึกที่ไร้กังวลมากขึ้น ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ มีชีวิตที่เรียบง่าย อ่านหนังสือ ดูพอดแคสต์ เออ ฟังพอดแคสต์ ดูคลิปดีๆ จรรโลงจิต อย่างนี้เป็นต้นนะคะ จะมีฟรีวิวที่เป็นอิสระแน่นอน ตาเชื่อแบบนั้นเลยนะคะ แล้วไพ่สำรับนี้ล่ะ อยากบอกคุณว่าอะไรคะ โอ้โห What for sign มีสัญญาณบางอย่างอยู่รอบตัวคุณเสมอ แล้วผีเสื้อคือสัญลักษณ์แห่งการเกิดใหม่ด้วยอ่ะ สังเกตสัญญาณที่ตาบอกนะคะว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องที่ไม่ดี หรือแม้กระทั่งเรื่องที่ดีด้วยนะ อืม Synchronicity ทุกอย่างเกิดขึ้นมันมีเหตุผลของมัน ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี นาฬิกาขึ้นสองวงแล้วนะคะ อืม เวลาจะเป็นตัวพิสูจน์นั่นแหละ ทานเห็นไหม Transformation เห็นไหมขนลุกอ่ะ สุดยอด เกิดใหม่ อืม ปลดปลดปล่อยจริงๆนะ ลิ้นพันเลย ถูกปลดปล่อยจากสิ่งที่ไม่ดีแล้วเกิดใหม่ยินดีด้วยนะคะ สุดยอดเลยอะ อะไรที่มันควรจะจบมันควรจะจบได้แล้วอะค่ะ ทั้งเนี่ยผีเสื้อก็ออกมา transformation ก็อยากจะบอกคุณว่าคุณน่ะเหมือนมีเวทมนต์นะ ชีวิตของคุณน่ะ อืม เห็นไหม คีย์ค่ะ ปลดล็อกบางเรื่อง ปลดล็อกคำตอบบางเรื่อง เบิร์ด ปัญหาเล็กๆน้อยๆอ่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ Clover โอ้โห ความโชคดีเอาไปเลยค่ะ สองทีสำหรับคนที่มาดูแรนดอมนี้นะ คุณกำลังจะได้รับกุญแจไขปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความลับ หรือได้พบโชคชะตาที่ ฟ้าเปิดอะ openness อะฟ้าเปิดแล้ว อืม บางสิ่งบางอย่างจะได้รับการเติมเต็ม จะได้รับการ fulfillment นะคะ รวมถึงบางสิ่งบางอย่างที่แบบ ยังรู้สึกมีปัญหาอยู่เป็นปัญหาเล็กน้อยอะ ก็ค่อยๆแก้ไปทีละลำดับค่ะ เมื่อเราไม่เห็นว่ามันเป็นปัญหา เราจะรู้สึกสุขมากกว่าทุกข์แน่นอนนะคะ เฮ้ย เรื่องนี้ฉันแก้ได้ เฮ้ย ถ้าฉันเจอเรื่องนี้ฉันไม่คิดมากหรอก เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วคุณจะพบเจอกับโอกาสที่ดี ความหวังบางอย่าง นะคะ ความโชคดีบางอย่าง เออ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนั่นเองนะคะ ตายินดีด้วยนะ สัญลักษณ์แห่ง ชัยชนะ ความโชคดี สุดยอดเลย คุณกำลังถูกปลดปล่อยจากสิ่งเหล่านี้ แล้วนั่นเองนะคะ แล้วไปพบกับชีวิตใหม่ที่เกิดใหม่ ตาเป็นกำลังใจให้เนาะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างในชีวิตตอนนี้ ยังรู้สึก ปล่อยตัวเองจากคนที่อยู่ รอบข้างไม่ได้ นั่นแสดงว่าเรายัง คิดบวกและพัฒนาตัวเองต่อไปได้อีกนะคะ คุณแค่ดึงความเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองขึ้นมา ก่อนที่คุณจะศรัทธาสิ่งอื่น คุณจะต้องศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวเองให้ได้ก่อน นะคะ แล้วคุณจะ Open Sesame Open ความมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นจริงกับคุณได้อย่างแน่นอนนะคะ ตาเป็นกำลังใจให้ทุกคนอยู่เสมอ แล้วก็รักทุกคนเสมอเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ